เรายังคงจับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพราะตั้งแต่มีการ เขาเรียกว่าข้อตกลงร่วมกัน 13 ข้อ แต่เหมือนว่าสถานการณ์ก็ยังไม่จบ
ค่ะ
เพราะยังคงมี ทุ่นระเบิดให้เราได้เก็บกู้
ค่ะ
และมันอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแล้วมันมาได้ยังไงแล้วทหารไทยเองก็บาดเจ็บด้วย
ค่ะ
แล้วการโจมตีอาจจะไม่ได้มีปะทะกันให้เห็นอย่างชัดเจนแต่ก็มันยังไม่จบนะ
ค่ะ
ชายแดนก็ยังต้องเฝ้าตึงกำลังกันไว้อยู่ส่วนในโลกโซเชียลเองโอ้โหติดตามกันไม่หวาดไม่ไหว
คือทุกๆวันเนี่ยต้องเฝ้าดูสถานการณ์และถ่ายหน้าจอวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
อันไหนคือข่าวจริงอันไหนคือข่าวปลอมต้องติดตามกันให้ดีในขณะที่ไทยเราเองค่ะก็นำคณะทูต 33 ประเทศลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะไปรับฟังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเราเนี่ยก็เรียกร้องให้ทุกประเทศให้ทุกองค์กรช่วยกดดันกัมพูชาหน่อยให้ปฏิบัติตามพันธกิจและก็ช่วยแสดงความจริงใจในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศทูตพอมาถึงที่โรงเรียนนะคะและนี่คือโรงเรียนภูมิชรอลวิทยาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะนายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็นำคณะทูตจาก 33 ประเทศสมาชิกอาเซียนและรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาพร้อม 1 องค์กรและ 2 องค์การระหว่างประเทศมารับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยทางกองทัพบกกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงมหาดไทย ก็ได้มาอยู่ในจุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็มีการพบปะกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิด ขณะที่ทูตเองเนี่ยก็มีการสอบถามข้อมูลแล้วก็ถามสาเหตุของการบาดเจ็บ คุณมาริศเนี่ยก็บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็อยากจะให้คณะทูตเนี่ยได้เห็นถึงผลกระทบจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่อยู่ในฝั่งไทยค่ะ
ค่ะ
และนี่คือการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยรวมไปถึงมันขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติซึ่งหลักฐานที่นำเสนอก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะถึงผลกระทบจากฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะเหตุปะทะตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บไปถึง 15 นาย สูญเสียขา 5 นายค่ะแล้วก็มีบาดเจ็บรุนแรงอีก 10 นาย โดยประเด็นทุ่นระเบิดนั้นคุณมาริศเรียกร้องให้ประชาคมโลกช่วยกันกดดันกัมพูชาให้ปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนื่องจากว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ทางกัมพูชาเนี่ยหยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จเพื่อสร้างบรรยากาศสันติภาพด้วย
ค่ะซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะหลังจากการประชุมเนี่ยแถลงต่างๆก็เลยนำคณะทูตค่ะขึ้นไปนะคะที่ ภูมะเขือนะคะแต่ว่าก่อนนี้ที่จะขึ้นเนี่ยนะคะก็
กองทัพบกว่าไงบ้างคะ
มีการกองทัพบกเนี่ยเขาบอกว่าคือมันไม่มีทุ่นระเบิดนะคะในคลังอาวุธของไทยและระเบิดที่พบส่วนใหญ่เนี่ยมันทำจากพลาสติก
ใช
ซึ่งยากต่อ่การตรวจจับ นะคะในที่ประชุมเนี่ยก็มีนำเสนอทำลายเหตุการณ์การปะทะโจมตีของกัมพูชานะเมื่อสักครู่เป็นภาพของการประชุมเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นคือเขาไปลงพื้นที่พอไปลงพื้นที่นะคะก็ มีการตรวจค้นเก็บกู้นะคะหรือถอนทุ่นระเบิดก็เป็นการบรรยายสรุปให้ฟังว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างจากการพิสูจน์ทราบตรงจุดเกิดเหตุและบริเวณพื้นที่โดยรอบที่กำลังพลของฝ่ายไทยไปเหยียบในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบกช่องอานม้าช่องโดนเอาและช่องจุ๊บตาโมกฝั่งตะวันตกของปราสาทตาเมือนธม ซึ่งทหารช่างจากกองทัพภาคที่3นะคะก็มีการรายงานต่อคณะผู้ที่สังเกตการว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทางเขาสามารถเก็บกู้และตรวจยึดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ทั้งสิ้น 46 ทุ่นด้วยกัน ในจำนวนนี้เนี่ยมี 16 ทุ่นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน นอกจากนี้เนี่ยยังพบทุ่นระเบิดนะคะดักรถถังทุ่งจรวด RPG และลูกระเบิดขนาด 60 และ 82 มิลลิเมตรซึ่งแม้ว่ามันจะมีการประกาศหยุดยิงระหว่าง 2 ประเทศแล้วนะคะแต่ว่าไทยเนี่ยของเรายังคงปฏิบัติภารกิจนะคะตรวจค้นในเขตพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังพบทุ่นระเบิดและยุทโธปกรณ์ของฝ่ายกัมพูชาอยู่เป็นระยะ ในขณะที่ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ตรวจพบส่วนใหญ่นั้นจะถูกฝังอยู่ไม่ลึกจากพื้นดินและก็อำพรางด้วยดินและเศษใบไม้ซึ่งมันก็จะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยคือยากมากๆเลย
ค่ะ
นะคะแล้วบางลูกเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นพลาสติกมันก็ใช้อุปกรณ์ตรวจจับไม่ค่อยเจอนะเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่ตรวจจับโลหะนะเป็นเครื่องมือหลัก ที่ใช้ในการค้นหา
พอลูกระเบิดเป็นพลาสติกมันก็ไม่ดังไง
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะความเสียหายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะเหยียบเนี่ยมันแตกต่างกันไปชนิดของรองเท้าที่สวมใส่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่ว่าเอ๊ะเราเหยียบไปแล้วมันจะเกิดความเสียหายเท่าไหร่ ยุทโธปกรณ์ที่ตรวจยึดได้แม้ว่าบางส่วนจะดูเก่าแต่มันไม่ใช่อาวุธโบราณนะคะมันมีสภาพทรุดโทรมจากการเก็บรักษาที่ไม่ดีเท่านั้นค่ะ
ค่ะโดยหนึ่งในคณะทูตนะคะก็ได้มีการสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงการตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครั้งล่าสุดซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเพิ่งพบไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองในฐานปฏิบัติการภูมะเขือแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถให้ข้อมูลแหล่งที่มาของยุทโธปกรณ์ที่ตรวจพบได้ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับประเทศที่3 จากนั้นในช่วงท้ายๆของการเยี่ยมชมเจ้าหน้าที่ทหารเรือก็ได้มีการสาธิตวิธีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลให้กับคณะผู้สังเกตการณ์ได้รับชมด้วยโดยมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศร่วมบรรยายเป็นภาษาอังกฤษประกอบกันเพื่อทำความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ จากนั้นนะคะคณะ อัครราชทูตผู้แทนคณะทูตต่างประเทศก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกับระเบิด ตรงบริเวณหมู่ 13 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์จากนายอำเภอกันทรลักษณ์แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาได้รับความเสียหายค่ะ
ค่ะ
อย่างคุณยุพินพานพบเป็นชาวบ้านที่อยู่ในตำบลเสาธงชัยก็เล่าเหตุการณ์นะคะว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ย เป็นอย่างไรเจอกับอะไรบ้างและเขาได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ค่ะ
ให้คณะทูตได้รับฟัง ครอบครัวเนี่ย บอกว่าออกจากบ้านไปแล้วนะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
24 กรกฎาคมแต่ว่าก็มีพี่ชายของสามีเนี่ยอาศัยมาเฝ้าบ้านให้ด้วย
ค่ะ
ระหว่างนั้นเพราะว่าจะทิ้งไปเลยก็ไม่ได้นะกลัวโจรกลัวขโมยเข้า
ค่ะ ห่วงบ้าน
ปรากฏว่า เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ค่ะ
ที่เฝ้าบ้านน่ะได้รับบาดเจ็บไป1รายถูกสะเก็ดระเบิดกระสุนใหญ่ตกใส่บ้านของตัวเอง และบ้านญาติที่อยู่ติดกันอีก3หลังก็โดนด้วย
ค่ะ
ทำให้ทุกวันนี้ยังกลับเข้าบ้านของตัวเองไม่ได้ค่ะต้องไปอาศัยอยู่บ้านเพื่อนชั่วคราวก่อนส่วนความเสียหายของบ้านตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจความเสียหาย ส่วนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์นะคะมีบ้านที่ได้รับความเสียหายเนี่ย36หลังคาเรือนอันนี้เสียหายทั้งหลังนะ ส่วนบ้านที่เสียหายบางส่วน320หลังคาเรือนด้วยกันค่ะอันนี้เราก็พยายามสื่อสารให้กับทั่วโลกนะคะนานาชาติได้เห็นว่า สิ่งที่กัมพูชากระทำกับเราในพื้นที่ของพลเรือนในพื้นที่ของชุมชนนั้นได้รับผลกระทบอย่างไรและสิ่งที่เขากระทำมันผิดต่อสัญญาออตตาวา
ค่ะ ค่ะ